สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋าเราจะมาเฮ็ดผ้าปิดจมูกผ้าปิดปากใส่เองค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า อ่ามื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋าที่ออสเตรียนะคะ เขามีมาตรการให้ใส่หน้ากากออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องใส่หน้ากากไปซื้อของไปช้อปปิ้งร้านอาหารนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะคะ ต้องใส่หน้ากากค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าโรคระบาดนะคะ ได้กลับขึ้นมาที่ออสเตรียอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งเป็นอย่างที่แบบแย่มากๆเนาะพี่น้องจ๋าแล้วเราก็บ่ฮู้ว่ามื้อไหนเราสิได้เซาใส่หรืออิหยังเนาะแล้วก็การที่เราไปซื้อนะคะก็แบบว่ามีราคาแพงแล้วก็ เป็นการสิ้นเปลืองนำค่ะพี่น้องจ๋าบางเทื่อ อ่าจั่งที่เขามีขายกันทั่วไปเนาะเอามาใส่เทื่อเดียวแล้วก็ต้องทิ้งใส่แล้วก็ต้องทิ้งใส่แล้วก็ต้องทิ้ง เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความคิดว่าเราสามารถอ่า ดัดแปลงอิหยังได้บ่จักสิ่งจักอย่างในบ้านหรือในสิ่งที่เรามีอยู่ดัดแปลงเอามาใส่ ดัดแปลงมาใส่แล้วก็ อ่าเราก็สามารถซักได้บ่ต้องใส่แล้วทิ้งอิหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงเนี่ยเป็นช่วงที่หน้าหนาวนะคะ ที่ออสเตรียจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่อ่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้องจ๋าจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดว่าเออ ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกมันหนาวถ้าต้องใส่หน้ากากนำใส่ผ้าปิดจมูกนำเราสิเฮ็ดจั่งใดนะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลยเกิดความคิดว่า อ่าเราดัดแปลงจากสิ่งที่เรามีนะคะผ้าพันคอ เสร็จแล้วเราจะใส่หนังยางอีกอันหนึ่งค่ะ หนังยางอีกเส้นหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปในผ้าเลยค่ะ สักสองรอบนะคะ แล้วก็มัด สอดเข้าไปในผ้าแล้วก็มัดสักสองรอบค่ะพี่น้องจ๋า เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เช็คให้ชายผ้าของเราเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ เราเช็คให้ชายผ้าเสมอกันนะคะ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า หันไปด้านหลังค่ะ หันเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะ กิบปักผมกับอยู่ โอเค นี่ หันไปด้านหลังเราจะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว หนังยางสองเส้น นี่ เห็นไหมคะ โอเค นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเบิ่งไม้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงด้านหลังให้ตรึงนะคะ ดึงให้แน่นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดีไซน์